เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนแป๊บนึงโอเคมาน้ดูชื่อปล่อยด้วยคุณโอภหัดเล่นนะจ๊ะเออเธอเธอเรารู้ว่าเธอหัดเล่นเพราะว่าเธอเราจะเล่าเราจะเมาล่ะคุณโอพอยคุณโอพอยทำเสียงอะท้อหน่อยทำเสียงแบบปิ๊งเหมือนแบบว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบยัยวแบบปัวปัวสับสับอ่ะขอแบบขอแบบเสียงแบบสับสับปัวปัวหน่อยสิสว่าพลอยนะคะฝากเพืเอนอยู่ตอนเช้านะคะเก้าโมงครึ่งเธอขำอะไรหมอปลาฉันเรียกไปอีหมอปลาก็ไม่ใช่จะกินหัวโลนอ่ะ อีดอกจะกินอีหมอปาอ๋อเออใช่ยิงไม่ได้เลยเธอยิงมันไม่ได้ไม่งั้นเหมือนแบบเก็บตะแตกให้มาเก็บไปเล่นกับมันมันแข็งมัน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 ถึกมันถอโอ้ยต้องรุมว่ะต้องรุมต้องรุมตายเป็นท้ี่ดอกฝันดีเสียขี้หน้ามากเลยรู้ป่ะอายเขาเออเราแพ้ได้ไงเนี่ยทำไมทำไมทุกคนไม่ช่วยกันสโนอพยมาหรือยังอ่ะ สนุพลอยมายังอะมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะสนุพลอยสวัสดีค่ะโุ้ยได้ยินได้ได้ยินเสียงอีกพวกผู้ชายแถวนี้ก็แบบว่าน้ำลายหงน้ำลายหกแล้วแหละเดี๋ยวหาเพื่อนก่อนแป๊บนึงโอเคมาชื่อพลอยด้วยสนุพลอยหัดเล่นนะจ๊ะเออเธอเธอเรารู้เธอหัดเล่นเพราะว่าเธอเราจะเล่าเราจะเมาส์เราเราบอกบอกว่าเพียตเพียรตเดี๋ยวเราอะไปตั้งไปตั้งไปตั้งแก๊ง R O V ตีกับแบบว่าสนุพลอยแล้วก็ อ่อบวตีม <sou> <Tomorrow. S 1> ิ่งแม้แบบว่าเหมือนเราอยู่ฝั่งละสองอะไรเงี้ยเพียรบอกบว่ารไหหล่อนเอาสโนพอยไปนะฉันขอบอวสโนพอยเพิ่งขัดเล่นนางพูดอย่างนี้เลยจริงๆเอาบวด้วยเอาเล่นเกเออนางบอกบอกว่าหล่อนเอาสโนพอยไปนะหล่อนเอาสโนพอยไปนะสโนพอยเพิ่งขัดเล่นเราต้องบังจับฉลากแล้วแล้วนางบอกว่าไงรู้ปะนางบอกว่าฉันแถมกระตุยให้อีกคนนึงเลยสองคนนี้ขัดเล่นโอ้ฉันบอว่าให้เดี๋ยวก่อนนะ พียสมึงไม่ยุติธรรมมากเลยเนี่ยเออกูอยากดีดรอยพี่เพียสสวยทั้งคู่ก็สวยทั้งคู่แหละแต่ว่าแต่ว่าพี่เคสวยสุดเข้าใจปะเข้าใจนะโอเครู้กันสนองรอยสนองรอยทำเสียงอ่อนๆหน่อยทำเสียงแบบเหมือนแบบว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบยั่วๆแบบปัวๆสับๆอ่ะขอแบบขอแบบเสียงแบบสับๆปัวๆหน่อยสิ อยคะซ้อมอยู่ตอนเช้านะคะเก้าโมงครึ่งวิเพื่อนแม่มาเล่นด้วยใช่เพื่อนแม่มาเล่นด้วยเองค่ะลูกสาวทั้งหลายทําไมหรอคะเออเลาวิวโลตันนะคะสกินอย่างแพงเลยนะคะนี่ฉันเป็นแครี่สู้ชีวิตเธอต้องเข้าใจด้วยเรเกมเนเกมตัวเราเรเกมอยู่นะใช่ฉันฉันฉันคือแครี่สู้อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้ดีนะเอาสกินนี้มาฉันไม่ถูกกับอีหมอปลาดีนะไม่เอาสกินอีหมอปลามา ยินดีต้อนรับสู่ ROV ฉันอยากเล่นวัต์เตอร์ไฟเ้ายโดนแบกอดเลยอะไรคี้น้าก็เลคี้น้ามันบางนิดนึงเธอแต่มันสวยอยู่นะสู้กับศัตรูไปด้วยกันเหมอนถ้าเดินมันกวนยิมยักไหลยักไหลฉันชอบตอนมันแหกขาอีดอกเลยเล่นยิมนาสติกมาเจ๊เอ๋ตัวเองเดี๋ยวก่อนอีดอกใจเอ๋อีกแล้วอีดอกใจเอ๋ออีกแล้ว เดี๋ยวนะอย่าไปฝั่งตรงข้ามมึงดูอยู่ใช่ไหมมาฆ่ามาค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 ่ามันหน้ามาค่ามาค่มาคมันหน้าเดินเข้ามาค่มามันหน้าเดินมาค่ามึงไปไหนอีดอ,อกกูเห็นมึงแวบๆเมื่อกี้ไปไหนกูจะฆ่ามึงมึงมานี่อีมีนาอดอ,อกจใาเ <the clouds. S 1> อ,อ,อกกูใช่ไหม <c oughs> อารมณ์ไม่อยู่ทีดอ,อกลูดนะ <What? S 1> โตายค่ะมันจะตายแล้วอ่าโดนคิดก่อนมวยช่วยหน่อยมวยเอาเลยมวยแรดแรดแรดมันจะตายแล้วแรด ไปไหนวะเนี่ยน้าเออเอามาน้าเออเลิศเลิศทำดีมากเลิศเลิศสุดจริงนาแต่ว่าจอมปี๊จอมปลาเลิศมากสุกตาเลิศมากอีดอกตะกูจะตายแล้วเนี่ยอีดอกเดี๋ยวก่อนย้อนลูนไม่หยุดยังไม่ตีเลยอุ้ยเลิศเม็ดเลิศเม็ดเลิศเอาเม็ดตายไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ปล่อยมันไปก่อนกันอยู่หลายตัวปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนเราเราเราไม่เป็นไร oh <my> ต้นเกมไม่เป็นไรต้นเกมไม่เป็นไรใช่ต้นเกมเราต้องสวยๆคลิปลูกไว้ก่อนดี <has> อดอกร <defeated. S 1> พนา้าอีหนา้านี่เอา <has S 1> เรื่องนะ <been defeated. S 1> หมอปลาเธอขำอะไรหมอปลาฉันเรียกมัอีหมอปลาก็ไม่ใช่ตะกินหัวโลน้นอะอีดอกรกะกินอีหมอปลา อ๋อเออใช่เรียกมาอีหมอปลาตลอดแหละเชิแต่ไม่ได้เอาวีฉันไม่รู้จักชื่อตัวละครฉันก็เรียกไปเรื่อยจะกินอะไรก็ไม่รู้ใครถามจะกินอะไรฉันไม่รู้ฉันเรียกมาอีหมอปลาโอ้ยอีดอกมึงมาปลาไม่นี่กกูเมดเอาเรื่องเมดเมดเอาจัดเมดเมดเมดเออเมดเมดเมดหนีก่อนเดี๋ยวก่อนอีดอกนี่มาอีเตียวชาดโอ้ยเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่วยื่อหนึ่งหนึ่งเออตายไปเลยยีดอกมันน่าโอ๊ยยี่แพนด้าเขาหลัง อุ๊ยคิดดังไปหน่อยลืมตัวโจมติโยนโย้นว่ะมาอยู่ตัวเดียวไปสิไปสิไปสิปิดปิดปิดเลยปิดเลยนี่ดอกนี้ก็มั่นมั่นมั่นโอ๊ยโอ๊ยมันอยู่ต่อมีนายอยู่นี่เธอเธอเธอใหญ่ให้เราเอาหนีได้เราหนีได้ที่ได้เล่นกับเพื่อนคิดดังไปหน่อยลืมตัวโอ๊ย มาปั่นเลยลัดเลิโอ้โหอดาดาใครตอกดาวให้อ่ะอุ้ยเพี้ยนมาอุ้ยกำลังกำลังนินทากำลังนินทาเพี้ยนเลยพลอยกำลังนินทาพลอยอยู่แต่พลอยพลอยมาเลยเธอเอ้ยไม่ใช่เพี้ยนมาเลยพลอยกำลังนินทาเพี้ยนอยู่แบบเอองงงงงดี๋ยวกำลังนินทาเพี้ยนด้วย โดนแจแข็งเดี t ๋ยวก็โดนแจแข็งจะโดนแจแข็งอ่ะเดอเราขอโทษเรากําลังนินทาเพียสอยู่ก็คือแบบพอนางมาปุ๊บเราตกเราตื่นเต้นไปหน่อยเราดันปมนดีดีดีเดือดกลันโอเคฉันรู้แล้วเที่ยวพี่เพียฆ่ามาอะไรมั่งโอ้ยเป็นมาเยอะอ๋อคิดดังไปหน่อยลืมตัวโอ๊ยกูพิเกอร์ก่อนแล้วไป อ๋อถ้าเข้าไปยังไงเลยเหรอจะเย็นดิยอ๋อเจ็ดก็ตายด้วยทีเงี้ยอ๋ยคิดดังไปหน่อยลืมตัวไม่น่าเลยไม่น่าเข้าเลยฉันไม่น่าเข้าเลยอะไรย่ไปช่วยเพื่อนโดยกระชาค่ะไม่คือเอาเอาจริงๆตายเพราะรักเพื่อนจริงๆเกมนี้โอ้ไม่เป็นไรคอยก็เป็นมางเหียแล้วเราก็ตายฟสิ ยิงไม่ได ну> oh. exactly. ้เลยเธอยิงมันไม่ได้ไม่งั้นเหมือนแบบเก็บตะแตกให้มันเก็บไปเล่นกับมันมันแขกมัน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 ถึอมันถอโอ้ยต้องลงลุว่าต้องลงต้องลงตายเปน้ยอกฝันดีระวังนะได้มันมาลงไปล้างหมแล้วแหละเธอมันลงไปไปล้างหมดแล้วแหละเฮ้ยเอาอะไรนี้พอได้มาแล้วเนื้อเลือดเอาเหรอเนือเลือดมันไม่ไหว กับกลางก่อนด่วนฉันกับกลางแล็คไม่เอาใครทั้งนั้นเดีย๋ยวไปปล่อยทีฟตรงกลางลแครรี่ต้องระวังนะระวังมันทันไปขับรถนะไปละวลาร์ปเลยวาร์ปวาร์ปเออวาร์ปฟวารัฟทีมเราไม่มีโลมอ้าวเหรอไม่คุณนะเนี่ยเอาเ้าจริงเหรอเธอเข้ามาเข้ามาเกมแลกมันมันพิมพ์ด่าฉันเลยว่าอ่อนอีดดอก ตีตรงข้ามอ๋ยเจอจะโดนแข็งอีนี่เหมือนรู้เอาไงดีวะลาวิวซื้อโลมดีไหม้อเนี้ซื้อรานมีคนดีให้แครดี่เรามีคนเดียวเราต้องให้เปียกคนนึงอ่ะซื้อลนยันซื้อแล้วเฮ้ยเขียนโอ้ยพอยเออแล้วก็พอพานเหมือนกันหมดด้วยนะมีปลาไหลที่ไม่หยุดเลยโอ้โหแรงมากเลยเออ ว่าแค่ที่โดนบ่อยเพราะว่าไม่มีคนย <c oughs> ืนให้เธอจะโดนไล่อย่างเขาแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรโดนไล่อย่างเขาแบบแบบอะไรอะ่ะขนมกรุบกรุบอ,อ่ะโดนสับปัวปัวเลยอะ่ะ <c oughs> ผมแม่นาง AFK เองครับโอ้ยอัฐบุญจอม AFK อย่ามา AFK <There 's S 2> นะ AFK no ตก <บ S 1> no นะบอกไว้ก่อนพลอยเขามาแล้วเขาไปแล้วโอ้ยแบบว่า อารมณ์เสียมากเดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่เสียขี้หน้าเขามากเลยนะเนี่ยเขามาเล่นเพจเราแล้วเราพาเขาแพ้เสียขี้หน้ามากเลยรู้ปะอายเขาเออเราแพ้ได้ไงเนี่ยทําไมทาไมทุกคนไม่ช่วยกันอายข่ายขี้หน้าเขา